นี่ครับ มาให้มาหน้าคือเขาครับนี่ครับช่วงนี้กำลังหว่านข้าวครับ นะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเขาครับวันนี้ครับนะ ตรงไหนตรงหน้าครับ ฝนตกมากครับบ่อื่นแนวกินครับ นี่ครับต้นมะเขือตายแรงมากครับขึ้นแล้วครับเนี่ย เริ่มสีไม่นวยมีหมากแล้วครับเนี่ยครับ นะครับกับนี่ครับเนี่ยครับ ครับหน่อไม้ก็เบิดครับคุณ น้ำกำลังหงหน่อไม้กำลังขึ้นครับ พอได้อยู่ครับท่างนี้ ถึงน้ำฝนครับซื่นหมอกกอกครับ บักบวบอ่าบักบวบมีบ่โอ้หน่วยใหญ่แล้วพี่น้องบ่ได้มาด่วนละ ครับโอ้จนแก่แล้วพี่น้องเลย พูดนะ โอ้หน่วยเดียวพอแล้วครับพูดนะ ครับสิแก่แล้วมั้งครับเนี่ยครับนี่ครับ ว่าธรรมดาครับโอ้ บวบครับนี่นี่นี่ครับกำลังพอกินมันจุ่มนี่ครับเนี่ย นี่ครับ กำลังพอกินมันก็มี นะครับโอ้ วิดแรงมาแล้วครับเป็นฝนนะครับเนี่ยครับ แก่แล้วก็มีครับพี่น้องหาหกมือก็แก่แล้วครับเนี่ยครับ นี่ครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้ว อุดมสมบูรณ์ครับ ขันฝนตกมาแม่นโหลดบืดแนวกินครับพี่น้อง โอเคครับ แค่นี้แหละครับ